ทีนี้วันนี้เราก็จะมี testimonial คนหนึ่งซึ่งตาแห้งโดยไม่ทราบสาเหตุ ตาแห้งโดยไม่ทราบสาเหตุ มันมีทั้งทราบสาเหตุหรือปิดน้ำที่เคลือบตาเนี่ย มันก็ปิดไม่ทัน พอไม่ทันมันก็แห้ง อันนั้นก็เป็นแบบภูมิแพ้ธรรมดานะคะ แต่ว่ามันมีอีกแบบหนึ่งที่เป็นโรคแพ้ภูมิ มันกลับกันเท่านั้นเองนะ อันหนึ่งเป็นภูมิแพ้ อีกอันหนึ่งเป็นแพ้ภูมิ แพ้ภูมิ ตาก็จะแห้งไปนะคะ ซึ่ง เขาพบว่าถ้าตาแห้งมากๆจากโรคแพ้ภูมิตัวเองเนี่ย มันจะ ไปเกี่ยวข้องกับ ทำให้เกิดการอักเสบของเส้นประสาทตา แล้วก็หลอดเลือดในตารวมทั้งม่านตาด้วยนะคะ แล้วก็จอประสาทตาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอาการอาการเริ่มแรกเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นเบลอแบบชั่วคราว แล้วก็อาจจะดีขึ้นมาอีกแป๊บนึง แล้วก็เบลอไปเรื่อยๆ แล้วก็อาจจะสูญเสียการมองเห็นก็ได้นะคะ ซึ่งเขาพบว่าผู้หญิง เป็นมากกว่าผู้ชายอีกนะนะคะ ส่วนใหญ่จะพบในผู้หญิง ผู้หญิงนี่เจอหลายๆโรคเลยนะคะ เป็นเยอะกว่าผู้ชายตลอดเลยนะคะ อ่า ที่พอที่จะหล่อลื่นก็เกิดอาการระคายเคือง แสบตา ตาแห้งเคืองตา แล้วก็ไม่สบายตานะคะ ซึ่งผลงานวิจัยไม่ว่าจะเกิดจากธรรมดาจากภูมิแพ้หรือแพ้ภูมิก็ตาม พบว่ามีสารก่อการอักเสบเนี่ยหลายๆตัวที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ได้แก่ interleukin ตัวที่ สิบเจ็ด ตัวที่ หก แล้วก็ วัน beta interleukin สิบ interferon gamma รวมทั้ง ที เอ็น เอฟ อัลฟา เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถลดสารพวกนี้ลงได้ ต่อมที่ผลิตน้ำตาอันนี้ก็จะสามารถกลับมาสร้างน้ำตาได้ใหม่ได้นะคะ ก็ของอาจารย์ก็คงมีแค่นี้ค่ะ
ศาสตราจารย์ดรเภสัชกรหญิงอำไพแป้นทองนะคะ อาจารย์มาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับสาเหตุนะคะ ที่มาที่ไปของปัญหาเรื่องของข้อเข่าเสื่อม แล้วก็ดวงตาด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้มาฟังประสบการณ์ตรงนะคะ จากแขกรับเชิญของเรานะคะ มาท่านแรกเลย สวัสดีค่ะ คุณจันทรัตน์สุทธิอรุณรัตน์นะคะ หรือว่าคุณน้อยนะคะ คุณน้อยอายุน้อยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเริ่มต้นมีอาการยังไงบ้างคะตอนนั้น
คือตอนแรกอะนึกว่าเป็นที่เราทานยาแก้ลมชักมานานแล้วทีนี้อยู่ในตามันก็คือมันแห้งอะ
ค่ะ ค่ะ
แห้งแล้วแบบว่าคุณหมอเขาก็ให้หยอดยาหยอดยาอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วทีนี้พอไปตรวจอีกทีหนึ่งคุณหมอไปเจาะเลือดตรวจอีกทีหนึ่งมันก็จะเป็นแบบว่าแพ้ภูมิตัวเองโดยไม่ทราบสาเหตุอะ
อ๋อ คือ
ค่ะ
คือ แพ้มีอาการแพ้ แพ้แพ้ยาเหรอคะ หรือว่ายังไงคะ
ไม่ใช่ค่ะคือว่า
โอเค ยังไงนะคะ ขออีกทีนึง
คือ คือเราเป็นลมชักใช่ไหมคะแล้วทีนี้เราทานยามานานไงแล้วมันมีผลคือทำไมตาถึงแห้ง
ค่ะ อืม
ก็ไปหาคุณหมอตาหมอตาบอกว่ามันเป็นตาแห้งคือแพ้ภูมิตัวเองอะ
อ๋อ คุณหมอบอกว่าตาแห้งเนื่องจากว่าแพ้ภูมิตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนั้นคุณหมอดูแลยังไงอะคะ ให้ดูแลยังไง
ก็คือให้ยาหยอดตา ใช้ยาหยอดน้ำตาเทียมทุกสองชั่วโมง
ทุกสองชั่วโมงแล้วอาการดีขึ้นไหมคะ
ค่ะ ก็มันก็ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้นเลยอืมเป็นเป็นเป็นเวลานานแค่ไหนอะคะ
ค่ะ ก็สี่ สี่ห้าปี
สี่ห้าปี
ค่ะ <chuckles>
แล้วก็ตาแห้งมาสี่ห้าปีอยู่อย่างนั้นเหรอคะ
คือเราต้องหยอดตามาตลอดไงคะ
อืม
หยอดตามาเรื่อยๆทุกสองชั่วโมงอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
พอไอ้นี่เสร็จแล้วก็คือคุณหมอบอกว่าเออมันตาแห้งแล้วทีนี้พอดีมีคนรู้จักเขาบอกว่าให้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ของ apco ดู
อ๋อค่ะ คือคือตอนนั้นเนี่ยอืมค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วหลังจากนั้นก็คือแบบพอทานตัวเนี้ยคือเราก็สามารถสู้ได้
อืมค่ะ
ก็
เริ่มเริ่มต้นคือมามีคนมาแนะนำให้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ของ
ค่ะ
APCO
ค่ะ
แล้วตอนนั้นคือเริ่มทานระยะเวลาเท่าไหร่คะถึงรู้สึกว่าดีขึ้น
ก็ประมาณขวดหนึ่ง
หนึ่งขวดอ๋อค่ะแล้วดีขึ้นนี่คือคุณภาพชีวิตดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็คือแบบว่าเออเราสามารถสู้แสงได้
ค่ะ
ค่ะ
สู้แสงได้อืมแล้วเห็นบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนุ่มด้วยใช่ไหมคะไหนลองเล่าให้ฟังสิคะว่าตอนนั้นมีอาการยังไงบ้าง
ค่ะ ใช่ใช่ คือถ้าเกิดว่าปกติเนี่ยถ้าไม่เป็นตัวนี้เนี่ยเราจะสามารถที่ว่าชอบเป็นคนชอบของหอมอยู่แล้วไงคะ
ค่ะชอบกลิ่นหอมอ๋อ
แล้วที่ ใช่ ชอบกลิ่นหอมแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอที่บ้านเขาจะซักผ้าเราก็ใส่ใส่พวกน้ำยาปรับผ้าอะไรพวกเนี้ย
อ่า อืม
แล้วเราก็จะแพ้แบบคันหน้าคันอะไรพวกนี้
ค่ะ
แล้วอย่างไอ้พวกดอกดอกมะลิอะไรพวกเนี้ยเราก็จะแพ้น้ำหอมอะไร
กลิ่นดอกมะลิพวงมาลัยพวกนี้ใช่ไหมคะ
น้ำหอมเราก็จะแพ้
ไม่ได้เลยได้กลิ่นไม่ได้เลย
คือต้องเดินหนีอะ
ต้องเดินหนีเลยค่ะ
ใช่ๆเพราะว่าเราพอแพ้ปุ๊บเนี่ยเราจะคันจมูกเราคันอย่างเงี้ยเราจะหนักกว่าตาแห้งคุณหมอก็เลยบอกว่าอย่างนี้ก็หยอดน้ำตาเทียมไป
อืม อืม คือคือทำอย่างอื่นไม่ได้เลยจะทานยากดภูมิคุณหมอก็ไม่แนะนำ
ใช่ๆใช่
ก็เลยให้หยอดน้ำตาเทียมอย่างเดียว
ใช่ คือมันเป็นเฉพาะตาแห้งใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราทานยากดภูมิคือทานทานได้แต่ถ้าเราเกิดทำกดภูมิไปเอายากดภูมิไปเนี่ยมันเกิดไปกระตุ้นตัวอื่นขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม อืมกลายเป็นว่ายิ่งไปกันใหญ่อีกใช่ไหมคะ
มันยิ่งหนักขึ้นไปอีก ใช่ใช่ค่ะใช่
ก็เลยต้องหยอดตาอย่างเดียว
ค่ะ
อืมค่ะแล้วหลังจากที่เอ่อรู้จักงานวิจัย APCO แล้วคือคุณภาพชีวิตดีขึ้นทุกอย่างเลย
ก็คือออกไปข้างนอกหรือว่าออกไปข้างนอกก็ไม่ค่อยต้องใส่แว่นตาคือพอสู้แสงได้
ค่ะ อืม ปกติต้องใส่แว่นกันแดด
ใช่แว่นกันแดด
ครั้งนี้คือไม่ต้องเลยใช่ไหมคะ
ก็ไม่ต้องค่ะน้อยมากลงคือลดลง
อืม แล้ว แล้วปัจจุบันคุณภาพชีวิตหลังจากที่รู้จักงานวิจัย APCO แล้วเนี่ยคือเรียกได้ว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังจากเดิมที่มีปัญหา
ก็ประมาณแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ต่างๆ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าเป็นมานานแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วได้แนะนำให้คนอื่นรู้จักกับงานวิจัยไหมคะ
มีค่ะ
แนะนำใครบ้างเอ่ย
ก็เป็นเพื่อนพี่สาวคือเขาปวดข้อปวดอะไรพวกเนี้ยก็คือแนะนำให้เขาทาน
อืม ค่ะ แนะนำให้เขาทาน
ใช่ค่ะ
ก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไหมคะตอนนี้
ก็ดีขึ้นนะคะ
ดีขึ้นเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
อยากฝากบอกอะไรกับคุณผู้ชมที่ชมอยู่ไหมว่าท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพดวงตาเนี่ยอยากจะให้เขาดูแลยังไงบ้าง
ก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องดวงตาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็คือให้ทานผลิตภัณฑ์อันเนี้ยค่ะ มันก็ช่วยได้เยอะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดไปทางเอ่อทางหมออย่างเงี้ยมันก็แค่หยอดน้ำตาเทียม
อืม
เราก็มันไม่มีเวลาที่มาหยอดทุกสองชั่วโมง
ไม่ แล้วเราดูแลรักษามาสี่ห้าปีแล้วมันไม่ดีขึ้นเลยเนาะอยู่ดีๆแบบว่าดีขึ้นมามันก็
ดีกว่า
ดีกว่านะคะ
เพราะเราออกเวลาเราออกไปข้างนอกเนี่ย
อืม
เราจะต้องมีเอาตัวเนี้ยออกไป
อืมค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วทุกสองชั่วโมงอ่ะ
อืม
แล้วเราออกไปข้างนอกมันก็ไม่สะดวก
มันก็ไม่สะดวกนะคะปัจจุบันก็ไม่ต้องแล้วพกยาหยอดตาเหมือนเดิมไหมคะหรือว่าเลิกแล้ว
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ
ไม่มีแล้วไม่ต้องพกยาหยอดตาแล้วนะคะ
ไม่ไม่ได้ออก ค่ะ
โอเคได้ค่ะก็ขอบคุณคุณจันทรัตน์หรือว่าคุณน้อยมากนะคะขอเสียงปรบมือให้กับคุณน้อยด้วยนะคะ
ค่ะ
นะครับ ครับ คราวนี้มาถึงเรื่องตา นะครับมาถึงเรื่องตา เอ่อ เข่า กระดูกปัญหาต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความเสื่อมของร่างกายนะครับ วันหนึ่งขณะที่ผมท่องอินเทอร์เน็ตขณะที่ผมดูแลดูดูข้อมูลในติดตามความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับดูแลสุขภาพ ผมก็ไปพบว่า มีคนที่เป็นจอประสาทตาเสื่อม แล้วรักษาไม่ได้เขาต้องฉีดยาเข้าไปในตาเพื่อจะลดให้เลือดไม่ไหลออกจากตาเท่านั้น นะก็เลยเกิดข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเขาต้องทำอย่างนั้นแล้วก็พบว่าเนี่ยเป็นเพราะว่า เม็ดเลือดขาวไม่ใช่เป็นเพราะว่าไม่ได้บอกบอกว่ามีสารที่มันทำให้เกิดความเสื่อมเกิดขึ้น เอ๊ะถ้าความเสื่อมเกิดขึ้น เราก็เคยดูแลเข่าเสื่อมเนี่ย ถ้าตาเสื่อมมันจะเหมือนกับเข่าเสื่อมไหมเนี่ย คิดว่าเหมือนไหม นะคิดว่าเหมือนไหม แล้วเมื่อเราเคาะดูเมื่อเราศึกษาดูโอ้มันเหมือนกันเดี้ยเลยนะ มันเกิดขึ้นเนื่องจากเม็ดเลือดขาวหลั่งสารเยอะเกินไปที่ทำให้เกิดการอักเสบแล้วทำให้เกิดสภาวะเสื่อมในสายตานั่นเอง เพราะฉะนั้น คนที่มีปัญหาสายตา ถึงได้เกิดขึ้น เฉพาะกลุ่มที่มีอายุแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วนะสังคมก้มหน้าก็เป็นแล้วนะนะครับ มันจะมีผู้คนที่มีปัญหาดวงตามากขึ้นมากขึ้น เฉพาะวุ้นตาเสื่อมเขาบอกว่าปัจจุบันนี้มีอยู่สิบสี่ล้านคน สิบสี่ล้านคน นะแล้วอาการอื่นๆล่ะ ผมว่าทุกๆคนในที่นี้ ชีวิตเนี่ย จะต้องมีตาใช่ไหม ตาสั้นก็ปัญหาตาใช่ไหม ตาแห้งก็ปัญหาตาใช่ไหม อาการเหล่านี้เราถือว่าเออปกติแต่นั่นคือปัญหา เกิดขึ้นจากความเสื่อมนะเกิดขึ้นจากการหลั่งสารเยอะเกินไปของเม็ดเลือดขาว สารซึ่งทำให้เกิดภาวะเสื่อมนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าเรามีวิธีการที่จะทำให้ความเสื่อมนั้นลดลงโดยการลดเม็ดเลือดขาวเราจะจัดการแก้ปัญหาดวงตาได้ไหม ครับเราก็คิดอย่างนี้แหละทีนี้ สูตร ข้อเข่าของเราเนี่ยมันใช้ได้ฉมังมากๆไม่เคยเลยที่มีคนใช้แล้วไม่ได้ผลนะครับเพียงแต่ว่ามันช้า ใช้แล้วก็สิบห้าวันเนี่ยกว่าจะลุกมาเดินให้ดูเนี่ยนะหลายๆคนโอ้ยมันเร็วหมดแล้วนะบางหลายคนตั้งหลายหลายปีแล้วไม่เห็นดีขึ้นเลยแต่สำหรับ คนหนุ่มใจร้อนอย่างผม มันยาวนายาวไปนะถ้าสมมติตาแห้งต้องกินตั้งสิบห้าวันตาถึงไม่แห้งขายได้ไหมเนี่ย ได้ไม่ทันไม่ทันใจ ถ้าตาแห้งกินไปวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ตาไม่แห้งแล้วดีไม่ดี ย่อมจะดี